สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำโจทย์ปัญหาเรื่องทศนิยมกันต่อเลยนะครับ ก็นะครับ โจทย์บอกว่าซื้อผลไม้ กระป๋องมา 1 โหล ราคากระป๋องละ 25.75 บาท ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ อ่ะ ผลไม้กระป๋อง 1 โหลนะครับ 1 โหลนะครับ เท่ากับกี่กระป๋องครับ 1 โหลเท่ากับกี่กระป๋องเอ่ย 1 โหลเท่ากับ 12 กระป๋องนั่นเองนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว เขาบอกว่ากระป๋องละเท่าไหร่ครับ กระป๋องละ 25.75 บาท เพราะฉะนั้น 12 กระป๋องราคาเท่าไหร่ครับ ก็เอา 12 ไปคูณเท่าไหร่ครับ 25.75 นั่นเองนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตั้งคูณเลยครับ 25.75 นะครับ ไม่ต้องสนจุดนะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ 12 นั่นเองครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ไว้เป็น 2 ตำแหน่ง อันนี้ 0 นะครับ 5 คูณ 2 เป็น 10 ทด 1 นะครับ 7 2 14 ทด 1 เป็น 15 นะครับ ทด 1 5 2 10 เป็น 11 ทด 1 2 2 4 ทด 1 เป็น 5 นั่นเองนะครับ แล้วก็หลัก 10 ใส่ 0 นะครับ ใส่ 5 ใส่ 7 ใส่ 5 นะครับ ใส่ 2 นะครับ บวกกันเลยครับ 0 0 9 0 3 คืนทศนิยมให้มันกี่ตำแหน่งครับ 2 ตำแหน่งใช่ไหมครับ ก็ใส่ตรงนี้นั่นเอง สรุปตอบเท่าไหร่ครับ 309 309 นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเอามานะครับ ตอบแค่นี้ครับ 309 บาท หรือ 309 บาทนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ก็ต่อไปกันเลยนะครับ เขาบอกว่าไม้ไผ่ลำหนึ่งยาว 8.4 เมตร นำมาเลื่อยเป็นท่อนสั้นๆนะครับ ยาวท่อนละ 0.25 เมตร ได้ไม้ไผ่กี่ท่อนนะครับ แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ อ่ะ นี่ไม้ไผ่1ท่อนนะครับ ยาวเท่าไหร่ครับ 8.4 เมตรนะครับ เสร็จแล้วนำ <coughs> มาหั่นเป็นท่อนๆนะครับยาวท่อนละ 0.25 นะครับ 0.25 นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับปึ๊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 บแล้วเขาบอกว่าได้กี่ท่อนนะครับ ได้กี่ท่อนนั่นเองนะครับนี่คือ1ท่อน2ท่อนนะครับ3ท่อนไปเรื่อยๆนะครับได้กี่ท่อนและ หลังจากที่ <coughs> เอามาลบออก หลังจากที่ นำมา ตัดเป็นท่อนๆแล้วจะเหลือเศษ เท่าไหร่ด้วยนะครับหาร2คำแสดงไว้หา2คำตอบนะครับหาคำตอบที่1ก่อนนะครับ คำตอบที่1คิดยังไงครับไม้ลำ1ยาว 8.4 เมตรนำมาหารเป็นท่อน ยาวท่อนละ 0.25 ก็เอา 8.4 เมตรนั่นเองนะครับ ไปหารเท่าไหร่ครับ หาร 0.25 เมตรนั่นเองนะครับ หารอะไรครับ หารยังไงครับก็คูณ100อันนี้ก็คูณ100นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวหมายเป็น 8.4 คูณ100ได้เป็น 840 ถูกไหมครับ เริ่มไป2จุดนะครับ กลายเป็น 840 หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย 25 นั่นเองนะครับตั้งหารเลยครับ หารด้วย 25 นะครับ 25 คูณ 3 นะครับ ได้ 75 นะครับ 14 ลบ 5 เหลือ 9 7 ลบ 7 เหลือ 0 นั่นเองนะครับ แล้วก็ดึงอะไรลงมาครับ ดึง 0 ลงมา 25 คูณอะไรครับ คูณ 3 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 75 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 9 ลบ 9 ลบ 70 90 ลบ 75 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 15 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วจบแค่นี้แล้วทำยังไงต่อครับ หาต่อไหม ไม่ต้องครับ พอแค่นี้แล้วครับ มันเหลือเศษ 15 เหลือเศษ 15 นะครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า เขานำ อะไรครับ เขานำ เลื่อยมาหั่นเป็นท่อนๆนะครับ ได้กี่ท่อนนะครับ คำตอบคือ 33 ท่อน นะครับ 33 ท่อนนั่นเองนะครับคำตอบที่ 1 เหลือแล้วเขาหาว่าเหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษ เหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษ15ใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะครับ15ตัวนี้เราไปแปลงมาจากการคูณ100ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหลือเศษ15เราแปลงมาจากการคูณ100ทีนี้เราก็หารกลับคืนไปให้มันเอง หาร100นะครับได้เท่าไหร่ครับ15หาร100ได้เท่าไหร่ครับก็เลื่อนไป2จุดก็เป็น 0.15 หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็น เมตรนะครับ แสดงว่าเอามาเลื่อยได้33ท่อนนะครับ เหลือเศษเท่าไหร่ครับเหลือเศษ15เมตรนั่นเองนะเหลือเศษ 0.15 เมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ <coughs> ข้อต่อไปครับ ลวดขดหนึ่งนำมาตัดแบ่งยาวเส้นละ 5.25 เมตรนะครับแล้วม้วนขายได้15ม้วนพอดีเดิมลวดนี้ยาวเท่าไหร่ เดิมลวดนี้ยาวเท่าไหร่ไม่รู้แต่เอามาตัดแบ่งได้ เส้นละ เท่าไหร่ครับ 5.25 5.25 นะครับเมตรนะครับ ได้กี่ม้วนครับ ได้15ม้วน ได้กี่ม้วนครับ15ม้วนนะครับหาทั้งหมดได้ยังไงครับก็เอา15ม้วนนะครับไปคูณ จำนวนต่อม้วนที่จำนวนต่อม้วนที่ตัดแบ่งได้นะครับ เท่าไหร่ครับ 5.25 นั่นเองนะครับ คูณได้เท่าไหร่ครับก็ตั้งคูณเลยครับ เอา5 2 5ตั้งนะครับ ทศนิยม2ตำแหน่ง คูณด้วย15นะครับทศนิยม0ตำแหน่งนะครับ <coughs> คูณกันเลยครับ5 5 25ใส่5ทด2 5 2 10ตัวที่2เป็น12ทด1 5 5 25ตัวที่1เป็น5 5 25ตัวที่1เป็น26นะครับ ถูกไหมครับ525คูณ5ได้625แล้วก็หลัก10ใส่0นะครับ ใส่5ครับใส่2ใส่5บวกกันได้เท่าไหร่ครับ ได้0ได้7นะครับ ไม่ใช่ <coughs> ได้5ได้7นะครับได้8ได้7นะครับ แล้วก็ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งคืนกลับไปก็คือตรงนี้นั่นเองสรุปตอบเท่าไหร่ครับ 78.75 เมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ ข้อต่อไปเลยนะครับ นำแท่งตะกั่วนะครับ มาหลอมเป็นก้อนตะกั่วนะครับทรงกลม หนักลูกละ 74.6 กรัมได้ 42 ลูกพอดีแท่งตะกั่วหนักเท่าไหร่ก็คล้ายๆกับข้อนี้นั่นเองนะครับ ใช้อะไรครับคูณนั่นเองนะครับใช้เครื่องหมายคูณนะครับ1ลูกหนัก 74.6 นะครับ แล้ว 42 ลูกมันจะหนักเท่าไหร่ก็เอาไปคูณกันนั่นเอง 74.6 นะครับ คูณด้วย 42 ลูกนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ 746 ตั้งคูณด้วย 42 นี่ใส่ 2 ไว้นี้ใส่ 0 ไว้นะครับ คูณกัน 2 6 12 ทด 1 4 2 8 ทด 1 เป็น 9 7 2 14 นั่นเองนะครับ หลัก 10 ใส่ 0 4 6 24 ใส่ 4 ทด 2 4 4 ทด 2 18 ทด 1 7 4 28 ทด 1 เป็น 29 นะครับ บวกกันครับ ได้ 2 ได้ 3 ได้ 3 นะครับ ได้ 1 ได้ 3 ทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหมครับ คืนกลับไปครับ คือ ตรงนี้นั่นเองนะครับ สรุปแสดงว่าแท่งตะกั่วหนักเท่าไหร่ครับ 313.32 ใช่ไหมครับ เหมือนจะไม่ถูกเลย ขอเช็คหน่อยนะ คูณผิดเปล่าครับ 74 อ๋อ นี่ไง ว่าแล้วทำไมไม่ถูก ตำแหน่งเดียวนะครับ ตำแหน่งเดียว 74.6 74.6 ก็คือตำแหน่งเดียว แสดงว่าคืนตำแหน่งเดียวต้องอยู่ตรงนี้นะครับ 313 3,133.2 กรัม 3,133.2 หน่วยเป็นกรัมนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ข้อต่อไปเลยครับ กลุ่มแม่บ้านทำยาสระผมได้ 52.65 ลิตร นำมาตวงใส่ขวดขวดละ 0.225 ลิตร ได้ยาสระผมกี่ขวดนะครับ เครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายหารนะครับ นะครับ 52.65 ลิตรนะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ 0.225 ข้อนี้นะครับ ถ้า คูณด้วยทศนิยมก็คูณด้วย 1,000 ใช่ไหมครับ นี่ก็คูณด้วย 1,000 ทีนี้ตัวเลขอ่ะมันเยอะเกินไปพี่จะขอใช้วิธีแปลงให้เป็นเศษส่วนนะครับอ่ะแปลงเป็นเศษส่วนทำยังไงครับ ได้ 52.65 ก็คือ 5,265 นะครับ ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วย 100 นั่นเองใช่ไหมครับ เพราะว่าอันนี้เป็นทศนิยมหลักร้อยก็แสดงว่าส่วนร้อยนะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ 0.225 ก็คือ 225 ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ 225 ส่วนด้วย 1,000 อ่ะพี่บอกก่อน คือว่าข้อนี้อ่ะที่พี่ใช้เป็น หารแปลงให้เป็นเศษส่วนเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะครับ มันมีโอกาสที่เราจะ หารผิดไง แต่ถ้าเราตัดทอนให้ตัวเลขมันเหลือน้อยโอกาสที่เรา จะผิดมันก็ น้อยไงครับอ่ะทำต่อแล้วกัน 52 นะครับ 5 2 5 2 6 5 นะครับ หารด้วย 100 นะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ 1,000 นะครับ ส่วนเท่าไหร่ครับ 225 นะครับ ก็เอา 100ตัดนี้ได้ 1 100ตัดพันได้ 10 นั่นเองนะครับ เอา 5 หารนะครับ 5 หารตัวนี้นะครับ 5 หาร 225 ได้ 25 นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ 5 4 20 นะครับ พี่เอา 15 ดีกว่า เพราะว่า 15 คูณ 15 มันได้ 225 เอา 15 ดีกว่า เอา 15 หาร 225 ได้ 15 นะครับ เอา 15 หาร 265 ได้ไหมครับ 5 15 คูณ 3 ได้ 45 52 ลบ 15 เหลือ 7 15 5 75 76 ลบ 75 เหลือ 1 15 1 15 ได้พอดีเลย ได้ 351 นะครับ ก็ เอาอะไรต่อครับ เอา 5 หารตัวนี้ครับ 5 หาร 15 ได้ 3 5 หาร 10 ได้ 2 นั่นเองนะครับ อันนี้บวกกันเท่าไหร่ครับ5บวก3บวก1ได้ 9 แสดงว่าเอา 3 หารได้ลงตัวแน่นอน 3 หาร 3 ได้ 1 นะครับ 3 หาร 300 ได้ 51 ได้เท่าไหร่ครับ 3 1 3 3 2 6 ไม่ได้เกิน แสดงว่า 3 1 3 เหลือเศษ 2 3 7 21 นั่นเองนะครับ ก็เหลือข้างล่างมีส่วนเป็น 1 แล้วข้างบนเหลืออะไรครับ เหลือ 117 กับ 2 เอา 117 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ครับ 7 2 14 นะครับ 2 1 2 ถึง 1 เป็น 3 2 1 2 ได้ 234 นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน 234 นะครับ หน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยเป็นขวดนะครับ เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใช้วิธีคูณอย่างที่บอกนะครับ ถ้านี้คูณด้วยพันนะครับ อันนี้ก็คูณด้วยพัน แล้วไปหารกันก็ได้คำตอบออกมาเหมือนกันนะครับ ก็เห็นไหมครับ อย่างที่บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนั้นเสมอไป มันขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ด้วยนะครับ ว่าจะใช้วิธีไหนครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ รินน้ำหวานแจกเพื่อนได้ 12 แก้ว แก้วละเท่าๆกัน น้ำหวานหมดพอดี ถ้ามีน้ำหวาน 4.5 ลิตร แต่ละแก้วมีน้ำหวานเท่าไหร่ตอบค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เขาบอก 1 ตำแหน่ง แสดงว่าต้องหา 2 ตำแหน่งใช่ไหมครับ หา 2 ตำแหน่ง แล้วปัด ขึ้นหรือลงนั่นเองนะครับ โอเคครับ 12 แก้ว แก้วละเท่ากันน้ำหวาน หมดพอดี ถ้ามีน้ำหวาน 4.5 ลิตร ใช่ไหมครับ น้ำหวานทั้งหมด 4.5 ลิตรนะครับ น้ำหวานทั้งหมด 4.5 ลิตร 4.5 ลิตรนะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย 12 แก้วนั่นเอง จะได้แต่ละแก้วมีน้ำหวานเท่าไหร่นะครับ ก็ 4.5 ลิตร มันมีทศนิยมด้วยแสดงว่ามันหารไม่ลงตัวนะครับ 4.5 นะครับ หารด้วย 12 นั่นเองนะครับ 12 หาร 4 ไม่ได้ใส่ 0 นะครับ ใส่จุดให้มันด้วยนะครับ 12 4 48 เกิน 12 3 พอครับ 36 45 ลบ 6 เหลือ 15 ลบ 6 เหลือ 9 3 ลบ 3 เหลือ 0 ตำแหน่งต่อไป 1 0 ลงมา 12 8 9 16 12 7 พอครับ 84 นะครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 6 นะครับ พอแล้วครับ จบแล้วครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาให้หาเนี่ยครับ เขาโจทย์บอกมาว่า 1 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ แต่เราหา 2 ตำแหน่งแล้วปัดขึ้นปัดลง แสดงว่า3เราได้ 2 ตำแหน่งมาแล้ว 0.37 ปัดขึ้นหรือปัดลงครับ ปัดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ไม่ใช้นะครับ ปัดขึ้นนะครับ เป็น จาก 0.3 กลายเป็น 0.4 นั่นเองนะครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ 0.4 นะครับ หน่วยเป็น ลิตร ตอบเท่าไหร่ครับ 0.4 นะครับ หน่วยเป็น ลิตรนะครับ คือตอนแรกเราได้ 0.37 ใช่ไหมครับ 37 เราจะปัดตัวนี้นะครับ เราก็ไปดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้มากกว่า 5 ใช่ไหมครับ มากกว่า 5 ก็เลยปัดขึ้นจาก 3 เป็น 4 นั่นเองครับ ตอบ 0.4 ลิตรครับ ไม่ต้องหาต่อนะครับ หาแค่นี้พอ โจทย์บอกมา ว่า 1 ตำแหน่งนะครับ ถ้าโจทย์บอกมา 2 ตำแหน่ง เราถึงจะต้องหาตำแหน่งที่ 3 ต่อนั่นเองนะครับแต่นี่โจทย์บอกมาแค่ 1 ตำแหน่ง เราก็หาแค่ 2 ตำแหน่งพอแล้วก็ปัดตัวสุดท้ายนะครับข้อต่อไปครับ <coughs> ดื่มนมทุกวันวันละ 1 กล่องเป็นเวลา 3 สัปดาห์ ดื่มนมไปแล้วเท่าไหร่ ถ้านม 1 กล่องมีปริมาตร 0.275 ลิตร วันละ 1 กล่องเป็นเวลา 3 สัปดาห์ 3 สัปดาห์นะครับ เท่ากับกี่วันครับ 3 สัปดาห์เท่ากับ 21 วันนั่นเองใช่ไหมครับ วันละ 1 กล่องแสดงว่า 21 วันก็ 21 กล่องนั่นเองใช่ไหมครับ แล้วก็ 1 กล่อง มีปริมาตร 0.275 ลิตร เพราะฉะนั้น 21 กล่องก็เอา 21 คูณด้วยเท่าไหร่ครับ 0.275 ลิตรนั่นเอง แล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เอา 275 นะครับ คูณด้วย 21 นั่นเอง อันนี้ 3 ตำแหน่งนะครับ จุด 275 ก็คือ ตัวเชื่อมหลักพันนะครับ อ่ะ บวกคูณกันเลยครับ 275 นะครับ หลัก 10 ใส่ 0 นะครับ ใส่ 0 ใส่ 5 ใส่ 5 นะครับ 2 5 10 ใส่ 0ทด 1 7 2 14ทด 1 เป็น 15 ใส่ 5ทด 1 2 2 4ทด 1 เป็น 5 อ่ะ บวกกันได้เท่าไหร่ครับ บวกกันได้ 5 นะครับ ได้ 7 ได้ 7 ได้ 5 นะครับ 5 7 7 5 ใช่ไหมครับ ทศนิยม 3 ตำแหน่ง อันนี้ 21 มี 0 ตำแหน่ง บวกกันได้ 3 ตำแหน่ง คืนกลับไป 3 ตำแหน่งก็คือ 1 2 3 ใส่ตำแหน่งนี้นะครับ 3 ตำแหน่ง ตอบ 5.775 5.775 หน่วยเป็น ลิตรนั่นเองครับ อ่ะ หมดแล้วครับ แบบฝึกหัดนี้ เป็นไงครับ ก็ฝึกทำนะครับ แบบฝึกหัดไม่ยากนะครับ เพียงไม่ทำเพิ่มนะครับ ฝึกทำนะครับ ก็ บางข้อก็เป็นข้อสอบของ O-NET ด้วยนะครับ อย่าง ข้อนี้นะมันเป็นข้อสอบ O-NET ด้วยนะครับ ก็คือข้อเนี่ยไม่ใช่แต่ว่าโจทย์ถามแนวนี้เลย โจทย์ถามแนวๆนี้เลยครับข้อสอบ O-NET นะครับ ฮะ ของปีไหนไม่แน่ใจครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้าต่อนะครับคลิปหน้าพี่ก็จะนำโจทย์มาให้ฝึกทำต่อนะครับก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายของโจทย์ปัญหาทศนิยมแล้วครับแล้วก็หลังจบโจทย์ปัญหาทศนิยมแล้วก็พี่ก็จะไปทำ <coughs> แบบฝึกหัดที่ 3.1 3.2 3.3 ไปเรื่อยๆนะครับก็เขียนติดตาม ต่อคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วนะครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ